เมืองไทยนะครับ เสียภาษีถูกต้องทุกอย่าง แล้วก็ค่อยถูกจำหน่ายสินค้าให้กับโรงงานอุตสาหกรรมนะฮะ ผมทำธุรกิจแบบนี้วนเวียนวนเวียนแบบนี้เป็นระยะเวลา 8 ปีนะครับที่ผมทำธุรกิจอยู่ มีหนำซ้ำครับกลางวันเนี่ยผมต้องคอย take care เจ้าหนี้ผมนะฮะแล้วก็กลางคืนเนี่ยผมต้องคอยดูแลลูกค้าเป็นที่รักของผมอีกครับ ผมก็ไม่ค่อยได้หลับได้นอนหรอกครับกลางคืนนะฮะ ต้องพาลูกค้าขับรถไปดูไฟแถวถนนรัชดาเนี่ยครับ น่าสงสารมากเลยนะ ผมตัวเปื่อยกลับบ้านทุกวันเลยครับตอนนั้น นะครับ ผมดูแลลูกค้าและคนเหล่านี้เป็นอย่างดี เพราะเขามีผลประโยชน์กับธุรกิจผมถูกไหมครับ แต่ทางกลับกันเนี่ยผมไม่เคยใส่ใจภรรยาที่บ้าน รวมถึงทั้งคุณพ่อคุณแม่ผมเลยฮะ ผมสำเร็จในเรื่องของการทำธุรกิจ แต่เรื่องครอบครัวผมไม่เคยประสบความสำเร็จเลยนะครับ ประเด็นที่2ครับ ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ทำสำเร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จเลยจริงๆ ถ้าเป็นธุรกิจที่ผมทำอยู่อ่ะ มันจะเสร็จได้ยังไงครับ ในเมื่องานหลักๆนะฮะผมต้องเป็นคนทำเอง ผมไม่สามารถถ่ายทอดงานบางอย่างให้กับลูกน้องทำแทนผมได้ครับ แต่ผมเห็นที่คนที่ทำธุรกิจ Unilever Network นะฮะเขาใช้เวลาแค่3 ปี 5 ปีก็สำเร็จกันแล้วครับ อันนี้ผมทึ่งมากๆเลยฮะ ประเด็นสุดท้ายครับ ธุรกิจนี้สามารถส่งต่อเป็นมรดกให้กับลูกได้ ตอนนี้ครับ ผมกำลังมีลูกสาวฮะซึ่งเขาจะเกิดมาอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับ ไม่เกิน2 สัปดาห์ข้างหน้านะฮะ ถ้าท่านว่าผมต้องส่งมอบธุรกิจผมที่ผมทำอยู่ให้กับลูกผมนะครับ โตขึ้นลูกผมต้องพาลูกค้าไปรัชดาแบบผม มันคงไม่ดีนะครับ หลังจากที่ผมฟังซีดีแผ่นนี้จบนะครับ ผมก็นั่งคุยกับภรรยาว่าธุรกิจนี้มันตอบโจทย์เรามากๆเลยนะครับ แล้วก็นี่ก็คืออีกหนึ่งทางเลือกที่ผมเลือกนะครับ แล้วผมก็ตัดสินใจลงมือทำที่จะประสบความสำเร็จกับธุรกิจนี้นะครับ ซึ่งมันสำคัญกับอนาคตครอบครัวเรามากๆนะครับ หลังจากที่ผมเข้ามาสู่ธุรกิจนี้เต็มตัวนะฮะผมก็ได้พบกับโค้ชของผมนะฮะก็คือคุณตู่กิติพงศ์แล้วก็คุณโอชนะสนันท์กัมพูจันทรินครับ